สวัสดีครับ วันนี้ modernform จะมาแนะนำ Steelcase KARMAN เก้าอี้ทำงานที่เรียกได้ว่าเป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 จะมีความพิเศษยังไง เราไปดูกันนะครับ สำหรับจุดแรกเก้าอี้ตัวนี้เป็น All Mesh ตัวแรกของทาง Steelcase ดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เบาะนั่งและพนักพิงเป็นแบบ Organic Movement ซึ่งทาง Steelcase เขาออกแบบโดยใช้หลักฟิสิกส์รองรับทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าเราจะเอี้ยวตัวไปทางไหน เก้าอี้ก็จะสามารถ support เราได้เป็นอย่างดี รับรองว่าไม่หงายหลังแน่นอนครับ นอกจากนี้ บริเวณเบาะนั่งเขาเป็นแบบไฮบริดที่ด้านบนเป็นตาข่ายล้วน สามารถระบายอากาศได้ดี และยังมี cushion รองรับด้านล่างทำให้ไม่รู้สึกเมื่อยล้าเมื่อเราต้องนั่งเป็นเวลานาน ในส่วนของขอบเก้าอี้เป็น Soft Edge มีลักษณะนุ่ม ช่วยลดการกดทับบริเวณหลังและช่วงขาได้เป็นอย่างดี และความโดดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือส่วนของเส้นใย Intermix เส้นใยสิ่งทอสุดพิเศษที่จะเห็นได้ว่ามีความเหลือบ ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของ KARMAN ที่ได้จดสิทธิบัตรแล้วถึง 9 เฉดสีด้วยกัน และเก้าอี้ตัวนี้ทางแบรนด์เคลมว่ามีน้ำหนักเบาที่สุดในบรรดาเก้าอี้ทั้งหมดของ Steelcase ซึ่งมีน้ำหนักเพียง 13 กิโลกรัม และใช้วัสดุเป็นส่วนประกอบเพียง 11 ชิ้นเท่านั้น เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนให้กับโลกและสิ่งแวดล้อม โดยผลิตจากวัสดุรีไซเคิล 25% และนำไปรีไซเคิลได้ถึง 85% อีกด้วย มาดูในส่วนของฟีเจอร์ฟังก์ชันกันบ้างนะครับสำหรับเก้าอี้ KARMAN เนี่ยมาด้วยกันถึง 4 ฟังก์ชันหลักนะครับ โดยฟังก์ชันแรกเป็น Comfort Dial ฟังก์ชันการปรับเก้าอี้ที่เขารวมไว้ในข้างเดียว ทั้งการปรับสูงต่ำของเก้าอี้ และพนักพิงที่สามารถล็อกการปรับเอนได้ถึง 3 ระดับ ฟังก์ชันต่อมาคือ Life Back Technology รองรับกระดูกสันหลังและสรีระที่แตกต่างกัน ฟังก์ชันต่อมาเป็น Adjustable 4D Armrest เท้าแขนสามารถปรับได้ 4 ทิศทาง ขึ้นลง หน้าหลัง เลื่อนเข้าออก และบิดซ้ายขวา เพื่อรองรับสรีระการทำงานที่แตกต่างกัน และฟังก์ชันสุดท้ายคือ Adjustable Lumbar Support อุปกรณ์รองรับส่วนเว้าของเอวและหลังส่วนล่าง ช่วยให้ผู้ใช้งานนั่งทำงานหลังตรงถูกต้องตามหลักการยศาสตร์ ลดอาการปวดหลังเมื่อนั่งทำงานเป็นระยะเวลานานๆนั่นเอง และทั้งหมดนี้คือไฮไลท์ของเก้าอี้ Steelcase KARMAN ตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจสามารถเข้ามาดู เข้ามาทดลองนั่งสินค้าได้ที่โชว์รูม modernform ทุกสาขา หรือจะช็อปผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันครับ